ซื้อจริงจ่ายจริง สี่ใบ สี่พัน บาท สวัสดีครับ ผมอาร์มนะครับ วันนี้นะครับมีคนเอาแบงค์ยี่สิบรุ่นนี้มาขายกับผมนะครับ แบงค์รุ่นนี้ที่ผมทำคลิปไปเมื่อไม่นานนี้ วันนี้มีคนนำมาขายกับผม สี่ใบ แบบนี้จะเป็นแบบเลขสวย เลขเรียงกันแบบนี้ สี่ใบสภาพสวยแบบนี้ รับเงินทันที สี่พัน บาท แบงค์ยี่สิบที่คุณมีอาจจะมีราคาหลักพันแบบนี้นะครับ ส่วนบ้านใครมีธนบัตรไทยเก่า เหรียญไทยเก่า เงินต่างประเทศโบราณ พระเครื่อง พระบูชา ใครอยากขายกับผม แอดไลน์หรือโทรมาเบอร์นี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ